สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวรถไฟค่ะ วันนี้ได้มาลงที่สถานีหัวหมากอีกวัน เพราะว่าฝนตกเลยไม่ได้เริ่มถ่ายตั้งแต่สถานีกรุงเทพ วันนี้เราก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ เหยียบขึ้นบันไดตรง hualamphong แล้วลื่นล้ม แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ น้องๆเจ้าหน้าที่การรถไฟก็เข้ามาทั้งขอโทษแล้วก็สอบถามใหญ่เลยว่าพี่เป็นอะไรไหม แต่เราก็ยินดีแล้วก็ตอบน้องว่าไม่เป็นไรเลย ก็โชคดีค่ะที่ไม่เป็นอะไรจริงๆ ขอบคุณน้องๆการรถไฟ ขอบคุณเจ้าหน้าที่การรถไฟ แค่อุบัติเหตุเล็กน้อยก็ยังเป็นห่วงผู้โดยสารขนาดนี้ ตอนนี้ขบวน 371 กำลังออกจากสถานีหัวหมาก ฝนตกหนักมากค่ะวันนี้ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีหัวหมาก กำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟค่ะ บนถนนเริ่มมีน้ำกักขัง รถเริ่มติด ตอนนี้เป็นเวลาราว 6:30 หน่อยๆค่ะ น้องเก๊กไว้ออกจากสถานีพอดี แต่ฝั่งนี้รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะ ด้านบนก็น้องหนิมวิ่ง ตอนนี้ฟ้ามืดเลยค่ะ ด้านบนสุดก็ยังเป็นน้องหนิมวิ่งอยู่ ตอนแรกเราว่าจะรอขบวน 383 สักหน่อย แต่วันนี้กลับบ้านก่อนดีกว่า กลัวฝนจะกระหน่ำลงมาอีกรอบตอนนี้ก็ขึ้นมารอรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบนชานชาลาแล้วค่ะ ที่หัวหมากกำลังจะนั่งเข้าบ้าน มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปขบวนนี้ โอ้วันนี้คนรอเยอะขึ้น รถไฟสายสีเหลืองกระชากมาก ออกจากรถไฟมาแล้วค่ะ พอมาถึงตรงนี้ฝนก็ตกอีก ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะ ก็คงต้องรีบเข้าบ้าน ฝนจะเปลี่ยนใจ ส่วนด้านล่างไม่ต้องพูดถึงค่ะ เข้าหน้าฝนแล้ว ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ออกข้างนอกก็พกร่ม พกเสื้อกันฝนค่ะ คลิปนี้ก็คงต้องไปแล้ว ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ